ชอบชอบ
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
This could be important, Upin.
ไม่รู้อ่ะเอ้ยแต่เราลืมหรือเปล่าว่าเราต้องไปหาใครนี่
เออว่ะต้องมาหาเหมยๆนี่ว่ะ
เธออยู่ไหน
โหวิ่งวิ่งเลยเหรอ
วิ่ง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 เร็ววิ่งแข่งกันไป
ไป
กดตัวนี้วิ่งเร็ว
ไปเตอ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 เอ้ยเดี๋ยว
วิ่งนา รูโตะแล้ว
เออเป็นนารูโตะอ่ะ ข้าคือนินจาโอคาเงะ
ไปแล้วอยู่ไหน
นี่
Mimi's garden always smells so nice.
อ๋อนี่ถึงบ้านเขาแล้วเหรอ
สวัสดีจ้ามิมี่
มีใครอยู่บ้านเธอไหมอะ
Mimi,
โหบ้าน
here are your tents and flower seeds.
ชวนเรามาเล่นบ้านเหรอ
โอ้ย
Great!
<laughs>
We need to plant these for them to grow into beautiful.
อย่าบอกนะใช้อีกอะ
I like it! I like it!
ใช้ปลูก
ไม่รู้ว่าเขาจะใช้
Where do we plant them?
เขาจะใช้เราปลูกต้นไม้อีกแล้วเหรอ
ไม่รู้อะโอ้
โอ๊ยเธอ
Over there, at the garden patches.
เราอุตส่าห์หนีออกจากคุณ
Let's
ยายมา
water all. Okay.
โหอุตส่าห์หนีมาหาสาวน่ะ
เธอยังใช้เราปลูกอีกเหรอ
สักหมัดไหม
หวดสักทีดิ
เออหมดสักที
ไปช่วยกัน
ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยว่ะ
ให้มันจบให้มันจบไป
Smell that, Upin? Flowers sure do smell
เขาบอกให้ดมดอกไม้เหรอกลิ่นมันหอมเหรอ
good.
ไม่อยากดมดอกไม้อ่ะ
ส่งกิมเฮ้ยแล้วคุณอยากดมอะไรอ่ะ
ดมอย่าดม <laughs> โอเคครับ
อ๋อแล้วไป เฮ้ยนี่โอเคโอเค
เราปลูกเราแยกกันปลูกเลยเดี๋ยวเราค่อยอันนี้เดี๋ยว
ได้
ปึ๊บนี่คุณดูผมไว้เป็นตัวอย่าง
โอเค โอเคโอเคโอเคฮึบ เฮ้ยปลูกพร้อมกันเลยวะเนี่ยเดี๋ยวมาอย่า
Do you think they'll grow faster?
มาทางนี้ข้างๆกัน
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมยอดเยี่ยมยอด
เราเป็นนัก ปลูกต้นไม้เหรอวะผม
I hope the seeds like their new home,
อยากรู้อ่ะ
ปลูกรักธรรมชาติตั้งแต่เด็กเลย
Upin.
โอ้โหเธอ
Opa says drink more water.
พ่อแม่เธอไม่พาเธอรดต้น
ต้นน้ำไม้
ไม้น้ำต้นไม่พาเธอรดน้ำต้นไม้เหรอเออพูดไม่ค่อยเถิกพูดไม่ค่อยเถิกพูดไม่ค่อยเถิกหลอนหมดแล้วตอนนี้
ไม่ ถ้าจะอย่างนี้ไม่ต้องปลูกเถอะ
อย่าหาปลูกนะภาระเพื่อน
I'm getting more water on me.
อ๋อ บางคนถามปลูกต้นอะไรอ๋อต้นภาระ
<laughs>
ภาระเพื่อน ไป
ไป เราจะไม่เยือนที่นี่แหละ
คุยกับยายมีมี่ที่
ยายมิมี่
มีมี่เริ่มไม่ค่อยสวยละ เริ่มไม่ค่อย สวยละ
We are done with the task, Mimi.
มันหลอกให้เรามาปลูกต้นไม้อีกแล้ว
Thank you, Upin, Ipin. Here are some seeds for you.
โอ้โห ตอบเทนมาให้
This is great.
ต้นไม้
We can plant this at Opa's
ดีมากเลย
โอ้โห
garden.
เราจะได้เอาต้นไม้นี้ไปปลูกให้คุณยายของเรา
Yes, yes, yes.
เย็ดเย็ดเย็ดอะไรเล่า
ทั้งวันมีแต่ปลูกว่ะวันๆเนี่ย
ห่วย Grow a Garden เวอร์ชั่นคอมพิวเตอร์
<laughs>
เฮ้ยเธอ เราเข้าไปดูบ้านของมีมี่ไหม
เฮ้ยมิมี่ แอบอะไรไว้เปล่า
What do you think they are cooking?
เฮ้ย
เฮ้ยเขาเหมือนว่ากำลังทำอาหารอยู่เหรอ
No surprises behind this one.
เฮ้ยเปิดหน่อยดิ
ขอเข้าไปหน่อยขอเข้าหน่อย
เปิดหน่อยดิ
ขอเข้าหน่อย
ทุบหน้าต่างเลยเดี๋ยว
ขอเข้าไปกินน้ำข้างในหน่อยได้ไหม
ขอเข้าไปห้องน้ำหน่อย
อุตส่าห์ปลูกต้นไม้นี่ให้นี่ไม่ช่วยอะไรเลยไม่ให้เราเลย
โอ้อะไรวะ
โอ้นี่คือบ้านของเราอ่ะไปดูดิในครัวมีอะไรกินป่ะ
เฮ้ย
ทุกคนเดี๋ยวหาอะไรกินในครัวหน่อย
We did a good job today,
สิ
ดูหน่อย
แม่
right, Ipin?
ดูหน่อย
ทำอะไรให้เรากินบ้างวันเนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าบอกเราต้องทำอาหารเองว่ะ
อะไรอ่ะ
Cooking ว่ะมา
โอ้ยมา
มันจะยากสักเท่าไหนวะ
เออ
ไม่ดูเลยเหรอ
เอาเราดูหน่อยก็ได้อะ
โอเค ก็นั่นแหละดูเหมือนก็เหมือนไม่ดูทุกคน
เออดูก็เหมือนไม่ดูดูไปก็ไม่รู้เรื่อง
ไป
โอเค
เอ
นี่ไหนวะเอสุภชัย โอ้ย
มาเฮ้ยต้องเลือกเมนูก่อนว่ะ
โอเคมีไก่ทอด
ไก่ทอด
มีอะไรอ่ะเป็นแบบว่า
อันนี้อะไรอ่ะ เป็น
ปลาทอด
ปลาแล้วก็ผสมหัวหอมมั้ง onion
อ่า อันนี้โอเค
อันนี้อ่ะ
เอ้ยข้าวเขาเรียกว่าข้าวเมี่ยงคล้ายๆเมี่ยงเหรอคล้ายๆเมี่ยง
ข้าว เมี่ยงเหรอเขามีอะไรมั่งอ่ะมีมะพร้าวเอาดูก่อนดิมีมะพร้าวมีไข่มีพริกมีหัวหอมแล้วก็อะไรปลาดัน อันนี้มากล้วยทอดปะเนี่ย
เออว่ะบานาน่า
เอา เฮ้ยผมว่าเราเอาไก่ทอดดีกว่าผมจะกินไก่ทอดว่ะ
เออไก่ no ingredient เออไม่ต้องใช้อะไรด้วย
ต้องใช้ของเหรอ
อันนี้แหละ ตัด
มา
โอเค
โอเค ขั้นตอนแรกในการทำไก่ทอดของเรานะครับทุกคนหยิบวัด
ก็ นี่ผม วัด
<laughs> อะไรอ่ะคุณว่า
คือผมมีวิธีที่แบบว่าเฮ้ยเราไม่ต้องทำเราแค่เดินไปอย่างเงี้ยแม่ครับทำไก่ทอดให้หน่อยแล้วเรานั่งรอเราไม่ต้องทำละ
ครับ ความจริงมันต้องเป็นแบบนั้นนะ
เออเราจะทำเองทำไมอ่ะ
เพื่ออะไร โอเคเข้าเปิดตู้เย็นก่อนเลยด้านซ้ายด้านนี้โอเค
โอเค
Let me cook.
Let me cook
ไปเอาไก่มา วางตรงนี้โอเคได้ไก่มาแล้วกัปตันถือไก่มาแล้วทุกคน
me cook now โอเค เอาไปให้ยังไงวะ
วาง ให้ตรงป่ะ นั่นแหละ ให้มันขึ้น X ไหม
อ๋อเข้าใจละอันนั้น
ไก่แล้วก็ผมต้องหยิบอะไรวะคุณวางได้ไหมอะ
Cook, cook, cook.
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
ยังไงอะ
เออนั่นดิ
มันมีเวลาด้วยเหรอถ้ามันจะมีเวลาด้วยกัปตัน
โอ้ยเดี๋ยว
Just like the recipe.
โอเคผมต้องรีบ
อ๋อ นี่ไง
Here you go.
เร็วเร็วเร็วคุณล้างไก่ผมผสม แป้งอยู่
Bring rice and flour.
เดี๋ยวอ๋ออ๋อ
แล้วไงต่อเอาให้
ไป
แม่
Just like the recipe.
เอาให้แม่เร็วเออสวยแล้วไงต่อ
โอเคเดี๋ยวแม่กำลังผัดให้อยู่ผัดน้ำซอสอยู่ กดโอเค perfect แล้วไง
สวย
อะไรอะ
Special delivery.
ตอนนี้ผมได้ไก่มาแล้ว
โอ้เหลือ9 วิ9 วิ9 วิ
9 วิทันไหมอะ
ทันไหมอะ ไม่ทันอ่ะคิดว่า
เฮ้ยข้าวเสร็จข้าวเสร็จแล้ว ข้าวเสร็จแล้วเอาไก่ไปให้แม่ไก่ทอดเลยกดแท็บสี่เหลี่ยม
Special delivery.
อ่ะ
โอ
อ้าว ทันไหม้ไม่ทันเหรอ
ไม่ทันว่ะ
เอาใหม่ปะ
เอาใหม่เอาใหม่ทุกคน
เอาใหม่มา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 
ขอแก้ตัว โอเค
ไว้อยู่ไว้อยู่ไว้อยู่
คุณ
เวิร์บ
เหลือเวลา 5 นาที
Special I follow the recipe.
ฮึบฮึบฮึบผมกวนแป้งอยู่
เวิร์บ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 ผมเอา
คุณทำอะไรอ่ะ
Flour.
อย่างนี้แล้วก็วาง ไว้กดรอรอเร็วเร็วพี่ชายพี่ชายเร็วเร็ว
Here it is.
หั่นซอยอยู่ของคุณอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
ของผมกำลังผัดน้ำซอสเรียบร้อย
โอเค แล้วก็ไงต่อวะ เอา นี่
Here you go.
โอเคผมวางแล้ว
เวิร์บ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 
อันนี้คืออะไรพริกเหรอ ผงอะไรเนี่ย
ขาดอะไรอ่ะ ผงซามาร่าเอ้ย
ผงซามาล่า
มาซาล่ามาซาล่า
มาซาล่า
Here it is.
โอเค
Bring me
อันนี้ต้อง
ผง
spices.
กดปุ่ม X ใช่
ใช่ใช่
เออ
สี่เหลี่ยมแล้วกดให้ตรงร่องกดให้ตรงร่อง กด
ฮึบ
โอเค
โอเคสวย
แม่ขอทางให้ผมหน่อยเร็ว
Let's
แม่ผัดให้ผมต่อ
นี่แล้วไงต่อ
ไปวางบนโต๊ะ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 
โต๊ะโต๊ะยังมองไม่ได้
โอเค
สวย
ต้องผสมกันเหรอกัปตัน
Finish.
เออเอ้
เรียบร้อย
ยโอ้โหน่ากินจัดอะ
และนี่ก็คือไก่ทอดสองโล้นนะครับ ก็คือชื่อเมนู
เอาไก่ทอดสองโล้นครับ
อร่อยหรือเปล่าวะ
สองโล้นไม่สองรักนี่
สองรักก็สองใจถ้ามีสองไมค์ก็ร้องเพลงสองคน
อ่า <laughs> คมกริบ
โอเคทุกคนตอนนี้เหมือนจะเริ่มเย็นแล้วว่ะ
อ่าใช่
มืดแล้วนะ
อืม
On to an extraordinary day, Upin.
อุ้ยมันจะ มีผีปะวะที่เนี่ย
อุ้ย
ผมตอนเด็กๆอ่ะมันต้องมีผีนะเว้ยเพราะว่ามันน่ากลัวนะเว้ยเอาจริงอ่ะ
เออ
มันมีอะไรให้เล่นแถวนี้เปล่า
เฮ้ยมีไอเนี่ยเขาเรียกหิ่งห้อยปะ
หิ่งห้อยเฮ้ยคุยทุกคน
เฮ้ย อย่างสวยอ่ะ
คือผมไม่เจอหิ่งห้อยมานานมากแล้วนะ
ชีวิตนี้ผมยังไม่เคยเจอเลย
ของแท้ใช่ไหมเฮ้ยมันสว่างจริงนะเว้ย
เออ จริงเหรอ
แบบวูบวูบวูบเลยจริงๆเฮ้ย
เฮ้ยผมไม่เคยเห็นนะผมอยากไปเห็นว่ะ
ตอนเด็กคือแบบผมเจอบ่อยมากทุกคนมีเป็นแบบ10 20คือแบบมองออกไปใช่ไหมต่างจังหวัดอ่ะมันเห็นแบบวาบวาบเต็มไปหมดเลย
อ่า เฮ้ยเอาดีทำไม
แบบบินมาอย่างเงี้ยก็คือสว่างแวบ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 เลยเว้ย
ทำไมช่วงนี้ผมไม่เคยเจอเลย
มันตอนนี้มันหายากแล้วมันใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว
อ๋อ
ขออนุญาตเข้าบ้านไปนอนก่อนแล้วกันนะครับทุกคนนะ
อ่ากลัวผีนะครับกลัวผีนะครับ
ไปเข้าบ้าน
เออป้ากะเข้าบ้านได้แล้วนะป้า ดึก
ที่เห็นอยู่ อาจจะไม่ใช่คน
อ๋อจะเป็นลิง
ผ
I'm happy to be
ี
อ๋อ
home.
โอเคเราไปนอนเลยแล้วกันผมคิดว่า
นอนเลยไป
ไป
โจโจ
มาดิ
บรุมบรุม
โอเค
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยมีเล่น
This looks useful, Ipin.
เกมก่อนนอนปะวะเล่นโทรศัพท์อย่างเงี้ย
เฮ้ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ให้มาเป็นบ้องเลย
What are we building?
ไม่ใช่
อ๋อเฮ้ย
เฮ้ยเปิดทีวีดูได้เหรอ
เฮ้ยเราสามารถดันโต๊ะได้
ดันเพื่ออะไรวะ
เอาออกเอาออก เลย
Looks like fun.
เพื่ออะไร เพื่ออะไรเอามานั่งหันหน้าคุยชนกันเงี้ยเหรอ
<laughs> โอเคใช่ใช่
เพื่ออะไรอย่างเงี้ย
I like where this is going.
เพื่อ
ไปเอาออกเลย ไม่ชอบตัวนี้ไม่ชอบเฟอร์นิเจอร์ตัวนี้เอาออกเลย
ไปนอนดีกว่าไปเร็วง่วงแล้ว
โอเคโอเคโอเคเรามาฟังข้าวของเล่นๆนอนครับนอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว <laughs> โอ้ยโอ้ย
จะนอนไม่นอน จะนอนไม่นอนเห็นไหมถืออะไรอยู่ไป
Why did you do that?
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ทำไมเธอถึงทำแบบนั้นล่ะ
เอามาดิเอาคิดว่าตีได้ก็แน่เอ้ย
มาดิ นี่ไงก็ตีอยู่เนี่ย
เอามาดิเอามา
ไปนอน
เอามาเอามาดิเอ้ย
ไปนอน
Don't do that.
มามา
ไปนอนแม่ผมว่าไปนอน
โอเคโอเคโอเคนอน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 
<laughs> โอเคทุกคนนี่เข้าที่ได้ไหมนี่
โอ้ยนอน เลยปะ
Good night, Ipin.
Good night ฝันดีนะ
Good night อีปี
Time to play.
โอ้โห
โอ้โหเช้าแล้วเหรอวะ
เช้าไวจัดอะ
โอเค
มาแล้ว
ตื่นมาเช้าด้วยความสดใสนะครับ ไหนดูซิ อะไรอ่ะ
เปล่าเปล่าเปล่า
โอเคไปดูมะเขือเทศ
ว่า
ของยายนะ
ผลผลิตเป็นยังไงบ้าง
My slippers are on. See? Super speedy.
ไปดูดิ
ไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ยายเดี๋ยวผมไปดูให้ว่ามันไอ้นี่หรือยังนะ
โอ้
รดน้ำต้นไม้ก่อน
เหลืองทั้งแถบเลยว่ะ
คือมันขาดน้ำเหรอวะทุกคน
เออมันแห้งแล้งเหรอหรือยังไง
ยายไม่ทำอะไรเลยนอกจากยืนเฉยๆ
เออยืน
That's how the plants like it.
เฉยๆ AFK อ่ะยาย ไม่โดนแล้ว
Splash!
สเป
Let's take a bath too.
ร
โอเคเราทำได้แค่รดน้ำอ่ะทุกคนยังเก็บไม่ได้นะมันยังไม่เต็ม
นี่ไง อ่าโอเคไม่เต็มใช่ไหม
มันยังไม่เต็ม หมายถึงมะเขือเทศไม่ใช่หมายถึงคน
อ๋อ อ๋อ
คนนั้นไม่เต็มอยู่แล้ว
<laughs>
อ่ะทิ้งซะ
โอ้ย จริงเลย
โอเคทุกคนเราแวะมาลดน้ำนะครับนะ
อ่าโอเค
มะเขือเทศมันยังไม่ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปก่อน
โอเค let's go
ไปหาอะไรเล่นข้างนอกดีกว่า
Want to help out in
นี่ดู
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
พับเรือ กระดาษด้วย
เฮ้ย
แบบเหมือนนึกถึงตอนเด็กเป๊ะๆเลยแล้วเราปล่อยให้มันไหลไปตรงนี้เลยล่องเลย
เอาดี เฮ้ยเออจริงเหรอว่าชีวิตจริงผมไม่เคยมีประสบการณ์อะไรอย่างนี้เลยนะ
ไป เลย ปล่อยไป
อ้าว
ทำไมโยนอย่างนั้นน่ะ
อ๋ออ๋อนี่ไง
โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย
นี่ไงเอ้ยความจริงมันต้องแข่งกันเดี๋ยวผมไปเอาอีกอันนึงก่อนคุณตามผมมาก่อนเร็ว
ได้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 
โอเคเดี๋ยวขอพับด้วยโอเค
โอ้ยนี่ไงอีกลูกหนึ่ง
มาแล้วของคุณปล่อยไปไหนแล้วอะ
ไปไกลแล้วอ่ะ
โอเคผมปล่อยได้ไหม นี่ไง
อ๋อ
ลอยไปแล้วพับเรือกระดาษโอเคคุณเอาอันนั้นไปเก็บซะ
ติดเทอร์โบด้วยได้ไหม
มันได้แค่นี้อะเรือกระดาษนะเนาะ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค เฮ้ยมีไอ้นี่ด้วย มีน้ำ
The fish are waiting for
เฮ้ย
เฮ้ยตกปลาได้เหรอ
us.
เอาดี
เอาดี
เฮ้ยบ่อน้ำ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 นี่เอ้ย
ผมไม่ตกผมจะลงไปจับ
The
แม่ครับกัปตันลงไปเล่นน้ำขึ้นมา
river.
ขึ้นมาเดี๋ยวฟ้องแม่นะเว้ยฟ้องนั่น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 
ก็มันสนุกนี่น่ะ โอ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกดดิ
นึง
รอก่อนกด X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  ลาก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 สวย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  สวยสวยอ๋อต้องกดตอนที่มันอยู่ในขีด เอาดิเออเอาตกปลาต้องได้ตัวใหญ่แล้วล่ะ
เออเออเออ
ปลาช่อนปลาชะโดปลานิลปลาหมอคางดำ
ขนาดนี้เออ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 
ต้องได้สักตัว
เออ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 
วันนี้ไม่อดแล้ว เอาปลาทอดไปฝากแม่
อืม
แม่ครับตั้งกระทะรอเลย
เออรอเลย
รอเลยรอเลยทำน้ำจิ้มรอเลย เปิดออกมาเร็วเร็วเร็วก็ถึงแล้วจะถึงแล้วมันล่วงไป
อ้าว ได้ไหมนี่ ไม่ได้ โอ้ย
ไหนดูซิแถวนี้มันมีอะไรอีกทุกคน วิ่งไป มีไอเด็กคนเนี้ยหนุ่มหน้าจืดน่ะ
เออไอหนุ่มหน้าจืด มีแฟนยังจ๊ะ
ฮะ
ฮะ
เดี๋ยวนะ
<laughs> ไม่ใช่อย่างนั้น
มันไปไหนวะหนุ่มหน้าจืดน่ะ
เออเราต้องตามมันไว้
เอ้ยพ่อหนุ่มไปไหนอะ
เป็นไหนจ๊ะเฮ้ย
ไปเตะบอลกันเปล่าเฮ้ยนี่เขาสร้างอะไรอยู่อะ
อย่าบอกข้ามได้
I like where this is going.
อ้าว
เอาแล้วคุณทำอะไรอะ
เข้าไปดิ
เอาเข้าไปข้างในได้เหรอ
เออลักลอบ
หรือว่าเราไอ้นี่ปะล่ะผมนึกออกแล้ว
อะไรเหรอ
Looks like fun.
นี่ไงกั้นถนนเอาไว้กระเถิบมาดิ
อ๋อ
กระเถิบมา
กั้นไว้เหรอ
เออกั้นเอาไว้ไม่ให้รถผ่าน
อ๋อ
กวนไง
What are we building?
กวนกวนกวนจัด
ห้ามผ่านครับ
อ๋ออ๋อแล้วผม
ตั้งด่านตั้งด่านตั้งด่านเขาเรียกตั้งด่าน
เคยตั้งด่านตั้งด่าน โดนเด็กตั้งด่านโดนเด็กเช็คโดนเด็ก เช็ค
I like where this is
มา
going.
<laughs>
โดนเด็กเช็ค
ตั้งด่านตั้งด่าน
โดนเด็กเช็ค
ห้ามผ่านนะครับใครจะผ่านต้องจ่ายตังค์มาก่อน5 บาท โอเค เพื่ออะไรวะเนี่ย
โคตรสุดอะ
โคตรเด็กโคตรปวดอ่ะ ใครจ่ายตังค์ก็ถึงผ่านได้เออ
เดี๋ยว แล้วคุณวางดิผมวางไม่ได้วะ
Looks like fun.
นี่ลูกเล็กฟ้านก็สนุกอะ
โอเคเดี๋ยวผมตั้ง
อย่างรั่ว นี่ใครห้ามผ่านนะครับทางนี้ ถนนสายนี้ผมเดินผ่านได้คนเดียว
มันอยู่เฉยๆก่อนได้ไหมอะแล้วคุณอยู่ไม่เฉยแล้วผมจะตัดยังไง อยู่เฉยๆก่อน โอเค ไป
นี่ห้ามผ่านนะครับ
ห้ามผ่านใครผ่านเสีย5
ใคร
บาท
ใช่ถูกต้อง
ไปตรงไปตรงเฮ้ยอะไรอะอ๋อตรงนี้ตรงที่เล่นเบเบดเราผ่านมาแล้วนี่ใช่ไหม
เบเบตุ ใช่ใช่ใช่
ไปดีกว่าไปดีกว่า
Let's go let's go
ไปดูนี่มีอะไรอีก
ติด
ตามมาดิ
มีอะไรไหมตรงนี้
อ๋อนี้อันนี้นะนี่อ๋อนี้เป็นร้านซ่อมมอไซค์ทุกคน
อ๋อ
อ่านนี้มันเขียนว่าอะไรอ่ะขเดย
อะไรวะ ก็แม่อาจจะแม่อาจจะเมาะ
มอเตอร์อันเวล
เอาเว้ย
อันเวล
ฮ่าโอเค
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นรถบังคับขี้เกียจ
ไม่เล่นไม่เล่น ไม่อยากเล่นพอดีตึงเกิน
ไปดู
พอดีโตเป็นวัยรุ่นแล้วอ่ะ
บ้าน ไปดูบ้านต่อไปไปดูบ้านต่อไป
โอเค เฮ้ยอันนี้ร้านอะไรอ่ะ
นี่ล่ะบ้านอะไร
อะไรขี้ไหนขี้ไหนได้วะ
เนี่ยเข้าไปดูอุ้ย
เฮ้ย
Abang is
ร้านขนม
ขี้ไหน
so
ว่ะ
เฮ้ย
hardworking.
เฮ้ยร้านขนมว่ะมีอะไรมั่งเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยมีหนังสืออะไรเปล่า
หนังสือการ์ตูนฮูซิน
โอ้
เฮ้ยอ่านหนังสือการ์ตูนได้เหรอ
เลย เฮ้ย
อุ้ยนี่คือเล่มที่ 4ฮูซิน comic ว่ะ
โอซินคอมิก
ซื้อไหมไม่
ไม่ซื้อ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 
เสียดายตังค์ทุกคน
เออเสียดายตังค์เราไม่อ่านแล้วเราโตแล้วเราวัยรุ่นแล้ว
กินขนมได้ไหม
หนุ่มนะ
ไอ้นี่อะไรก๋วยเตี๋ยวเหรอวะ
เฮ้ยเอาดีแต่เราไม่มีเงินอ่ะเราโมยแล้วล่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เขาบอกว่าดูเหมือนว่าเราสามารถทำได้ที่บ้านนะ
ออกงั้นเราไม่ซื้อดีกว่าเพราะเราประหยัดเงินเอาไว้นะ
เราจะขโมยดีกว่า
จะบ้าเหรอ ถ้ามันมีปุ่มให้ขโมยก็คงดีดิ
เจอแล้วเจอ เออ
อันนี้มันคือแกงอะไรอ่ะแกงไตปลาเหรอ
อันนี้แกงไตคน
ไตวาย
เอาเรื่อง
ไหนคุณอยู่ไหนอะ
ยินจ้า
ข้างๆมีอะไรอุ้ยมีขายรถบังคับด้วย
อุ้ย อุ้ยเอาเรื่อง
เฮ้ยเขาไม่ได้มองหรอกมั้ง
เออ อุ้ยเลนเจอร์
เฮ้ย
มีเบเบดขายไหม
อยากได้เบเบดอะพี่หาเบเบดมาขายผมหน่อยดิ
เออพี่เอาของปลอมก็ได้
โอเคก็นี่คือร้านชำนะครับเป็นร้านขายของในหมู่บ้านว่ะ
ใช่
ไปหาที่เล่นที่อื่นดีกว่า
ไปเจ้าของร้านบอกไปไหนก็ไป
ที่นี่ ไม่ซื้อดูอย่างเดียว
เออ
ไม่ซื้อดูอย่างเดียว
ไม่เดียว
ไม่ซื้อดูอย่างเดียวไปไหนดี อุ้ย
อุ้ย
ตรงนี้สวยจัดเลยทุกคน
โอ้ยยังสวยอ่ะ ใครจะตามก็ตาม
ลงไหม ลงดิ
Our feet
ลงเลยโอ้ย
เล่นน้ำซะหน่อย
wet, Upin.
โอ้ยังเท่อ่ะอย่างเท่อะอย่างเท่อะไรล่ะ
โอ้โหว่ายทวนน้ำเลยว่ะ มันละเท่ไม่ใช่เท่ธรรมดาแต่มันเท่ระเบิด
เท่ระเบิดเลย
โอเคทุกคนตอนนี้ว่ายน้ำอยู่นะไม่รู้ทุกคนมองเห็นหรือเปล่ากับตันปรับมุมกล้องได้ไหมอ่ะมันใส่ไปใส่มา
นั่งนะ นี่ทุกคน
โอเคข้างบนนี้คืออะไรวะ
เขียวเลย
This could be important, Upin. And I got it first.
เขาบอกเขาจะหยิบอะไรอ่ะ
เหรียญเมื่อกี้มันคือเหรียญ
โอเคไป
โอ้โหยัง
ขึ้นดีกว่าเหนื่อยว่ะ
คือสีมันแบบสีแบบเขาเรียกว่าอะไรสีมรกต
เหนื่อยว่ะ อันนี้คืออะไรใต้ต้นนี้คืออะไรทุกคน
เฮ้ยรัง
ทุเรียน
เฮ้ย
คุณจะบอกว่ารังอะไร
เราจะบอกว่ารังผึ้ง
เฮ้ยมีทุเรียนว่ะ
เฮ้ยเอาดิ
Upin,
กินเหรอ
I got something that could help us.
เอ้ยแต่ผม ไม่ชอบกินทุเรียนนะ
เออผมก็ไม่ชอบเหมือนกันอะ
เอาไปให้แม่ไหมแม่ชอบกิน
เออแม่อาจจะชอบก็ได้ผมชอบกินทุเรียนทอด
Hey,
ใช่
อันนี้คืออะไรอะ
Pin, are you ready to catch some?
มีอะไรให้จับวะเฮ้ยจับแมลงไปตกปลาเหรอ
เฮ้ยเอาดี
เดี๋ยวอะไรมันหมุนหมุนอยู่อะ
ไอ้นี่เปล่า
หุย
แมลงสาบ
ตัวยังใหญ่ไม่ใช่แมงสาบ
เฮ้ยตัวอะไรวะ
หุยกิ้งก่าว่ะ
Air.
เฮ้ยโจ๊ะ
เอาว่ะเอาให้ได้กับตัน
โจ๊ะผมปั๊ม
มีกระปอมเหรอ
โจ๊ะ เนี่ยวะ
เดี๋ยวก่อนอยู่ไหน ได้ไหม
นี่
นู่นเอ้ย
เฮ้ยเออ เอา
Come on,
น้ำมันแมว
แมว <laughs> จะจับ
wait for the right
ตัว
แมว
timing.
โคตร
จะจับแมวแล้ว
เฮ้ยมันหายไปไหนแล้ววะ
เราต้องตีตามพุ่มตีตามพุ่ม
ตีตามพุ่มตีตามพุ่ม
เอาตีมาดินี่เฮ้ย
เฮ้ยนั่งไงนั่งไงนั่งไง
เอ้ยได้
ได้ปะ
ไม่ได้
อุ้ยมันไวว่ะทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยนั่งไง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 
มากระป้อม
แม่เอ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
สวย
ได้มาหนึ่ง ตัว
Come on, Pin.
สวย
Wait for the right timing.
ไอ้นั่นตั๊กแตน
เออ
ไอ้นู่นมันไป
เอ้ยเอ้ย
มับเฮ้ยผมได้อีกหนึ่ง
เอ้ยผมไม่ได้สักตัวเลยว่ะอะไรวะ
เฮ้ยหูยากแมงปอตั๊กแตนตั๊กแตนสีตั๊กแตนสี
โอ้ย ตะกตีแสนตะกตีแสน
เอ้ย
ตะกตีแสนโอ้ยไม่โดนสักอันเลยว่ะเอ้ยตะกตีแสน
Nothing this time.
โอ้โห
บ้าเอ้ย เออ
อะไรวะเนี่ยมันจับยากนะทุกคน
อ้าวผมตัวไหนวะ
คุณอยู่ข้างนอกน่ะ
อ้าวผมตัวเหลืองอ่ะ
อ้าวคุณบังคับผิดมาตลอดเลยเหรอ
เฮ้ยอย่างเงี้ย
Don't run off.
เฮ้ย
เออ
วุ่นวายเหลือเกิน
เออ
เฮ้ยผมได้
เอ้ย น้อย
ไอ้กิ้งก่าเยอะแล้วนี่ ไหนวะ
They move so fast.
อยากผมอยากได้แมลงอ่ะนั่นไง
เดหมูโซฟา
เฮ้ยสวย
เออ สวยดิ
เฮ้ยได้อะไรอ่ะแมงเต่าทองเฮ้ยมีกบด้วย
เฮ้ย เอาดิกบโดนต้มเปล่า
เนี่ยกบ
กบโดนต้มเอ้ยกบโดนต้มกบโดนต้ม
เอ้ย คังคก เอ้ยสวย
Time?
กบโดนต้มเอ้ย
อุ้ยได้เยอะเลยได้เยอะเลย
ผมจับกบได้เยอะเลย
โอ้
สวย
ยเฮ้ยเริ่มง่ายแล้วว่ะ โอ้ยโหยรัวๆเลยเห
เฮ้ย
รอ
This bush is full of surprises.
หนีอีกหนี อีก
Get ready, Ipin.
เอ้ยอย่าหนีดิอย่าหนีดิ
สวย
เมื่อกี้
Come on, Pin. Wait for the right timing.
ทีเดียวได้สองตัวเลย
เฮ้ยเราเดี๋ยวเราเอาไปตกปลานะทุกคนนะ
เฮ้อโอ้โหน่าจะได้เยอะแฮะ
สวย
สวย
โอเค
สวยเฮ้ย
ไปไหนต่อวะ
ได้เยอะแล้วเนี่ย
ไหนดูดิ
เฮ้ยมันว่ะ <laughs> มันจัดอะ เอ
Every critter counts.
อ
โอ้ตรงนี้ตัวเบลเลอร์บัตเตอร์ตัวเบลเลอร์บัตเตอร์
โอ้ กบบานว่ะ
Come on.
เฮ้ย
อุ้ยมืดแล้วจะมืดแล้วจะมืดแล้ว
มืดอีกแล้วเหรอวะเฮ้ยทำไมวันนี้มืดไวจังวะ
เออ
แค่จับแมลงก็มืดแล้วเหรอ
เออไวเกินเอ้ยตีกันเองอะมาดิ
ไม่ใช่
มาดิ
ขอให้มาจับแมลง
<laughs> อ๋อพอแล้วมั้งผมคิดว่า
อีกไหม
อีกเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
แต่มันจะมืดแล้วนะเราจะจับจนกว่ามันจะมืดเลยเหรอ
โอเคงั้นเราทิ้งไว้ที่นี่แล้วกัน
โอเค
ไป แล้วกลับบ้านทางไหนอะที่มีที่ตกปลาทุกคน
เรากลับไปไอ้นี่ไหมมาไปทำแมลงทอดปะ มันน่าจะอร่อยนะ
กินแมลงทอดเอาทุเรียนไปฝากแม่หน่อย
ทุเรียนทุเรียนอาบูตอง
โอเคลงไป
ไปบึ๊บบึ๊บ วิ่งเลย
กลับทางไหนเนาะ ตอนนี้ดูจากเวลาแล้วประมาณสัก 4-5 โมงละ5 โมงละ5 โมงแล้วจะ6 โมงละ แต่ตอนนี้คือ บ้านเราอยู่ทางไหนนี่
จำไม่ได้เร็ว
ดมกลิ่นเอาดิดมกลิ่นเอาดิ
ไม่ใช่หมานะ
นี่คืออะไรบ่อน้ำเหรอเฮ้ยตรงนี้ก็ตกได้ว่ะเฮ้ยตรงนี้ตกก่อนเลยตกก่อนเลย ตกก่อนเลยตกก่อนเลย
เอาอยู่วะ
อ้าวตกละผมตกละ
อ้าวตกปลาเหรอ
ตกน้ำละ อุ้ยน้ำแรงจัดเลย
น้ำแรงด้วยวะ
ไหนอะ โอเคโอเคไปไปไปหยิบคนละอันเหรอเฮ้ยมีลุงอ๋ออย่างน้อยก็มีลุงอยู่ก็ยังปลอดภัย
อ๋อนี่ไง อันนี้ของคุณใช่ไหม
แล้วผมก่อนผมเอานี่แหละ
คุณมีแต่กระป๋อมเหรอ
เออ ผมเอากระป๋อมมาตก
ของผมอ๋อของผมก็ อ๋อนี่ของคุณนี่หว่า
แล้วมันเลือกยังไงอะ ผมทำไม่เป็นอะคุณตกก่อนคุณตกก่อน
คุณไปหยิบเบ็ดมาดิ
แล้วคุณเกี่ยวเหยื่อแล้วเหรอ เกี่ยวยังอะ
แป๊บนึง อ่ะ ดูผมนะ
โอเค โอเคตกตรงนั้นเหรอ รีบตกนะ เดี๋ยวแม่ดุ
โอเค
ไปเออนั่งไงนั่งไงหุยมีปลาจริง
เอาเรื่องว่ะ
มีปลาจริงทุกคนเวียงเลย สวย กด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 ป่ะ
ชึบ
อ๋อต้องกดให้ตรงเส้น สวยเอ้าเอ้าเอ้าล่างมาล่างมา ล่างมา ลาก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  ลากลาก เฮ้ยใกล้ได้แล้ว
โอ้ย
หลุดเหรอ
หลุดว่ะ
อะไรวะ แล้วไอ้กระปอมเนี่ยผมทำยังไงกับกระปอม
อุ้ยโอ้ยกดผิดเดี๋ยว
ตกทีละคนเหรอวะ
โอ้ถ้าตกได้สองคนทีเดียวน่าจะดี
อ๋อนี่ไง
คุณก็ตกได้ใช่ปะ
แป๊บนึงนะ
ทำไมมันได้แต่กระปอม
โอเค โอเคผมลองตกบ้างตกปุ่มไหนอะ
X X กด X เลย
อ๋อนี่ของผมสีน้ำเงินโอเค มาทุกคนตกปลา
นี่ของคุณใช่ไหมน่ะ ใครวะ
ใช่ของผมเอาที่มันขึ้นอยู่ของผม โอเคโอ้
ชึบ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 
อ๋อมันต้องมีอันนี้ด้วยเอ้าผมหลุดอีกแล้ว เฮ้ยทำไมตกไม่ได้วะ พอเหมือนจะได้มันก็หลุดอ่ะทุกคน แล้วตกไม่เป็นวะ
เอ้ยได้แล้ว
เฮ้ยคุณได้ปลาอะไรอ่ะปลาไหลเหรอ
เฮ้ยเอาดีไหนอ่ะไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้ว่ามัน
เอาผมปล่อยไปเหรอ
ไม่มันอยู่ในกระโอ้ยดูปลาผมดิ
อุ้ยปลาตัวยังใหญ่
ใช่เปล่า
ใช่
กดรัวๆเหรอกับตันเอาไงวะมันต้องกดยังไงอะ
กดให้มันโดนอย่างเดียวอะ
โอเค โอเคทุกคนผมจะได้ปลากลับไปฝั่งแม่ว่ะ
ตัวใหญ่ว่ะ ตัวใหญ่ว่ะตัวใหญ่ว่ะ
เอาว่ะ
แม่งเอาตัวใหญ่เลยว่ะ
ตัวใหญ่ตัวโตอ่ะตัวเติบอ่ะ
ตัวเติบตกยากวะเนี่ย
ไม่รู้จะได้หรือเปล่าไม่ได้สักตัวเลยตอนเนี้ย กดให้อยู่อ่ะกดให้อยู่อ่ะกดให้อยู่อ่ะ เฮ้ยเอ้า
ได้ปะ
ไม่ได้มันหลุดมืดแล้วปลากลับบ้านโอเคงั้นเราก็กลับดีกว่า
อ้าว วางไงอ่ะ
กลับดีกว่าเมื่อกี้เหมือนคุณได้ปลามาแล้วตัวหนึ่งนะ
ใช่วางไงอ่ะ
กด O กด B B B
อ้าวเอาละ ช่างมันถือเบ็ดตกปลากลับบ้านอ่ะ โอเคได้ละ
หุย หุยมืดแล้วว่ะคุณอยู่ไหนอะ
นี่
แล้วคุณขโมยเบ็ดใครกลับบ้านด้วยอะ
ไม่ได้เอากลับใช่ไหม
โอเค
อ้าวเออเอากลับบ้าน
เนี่ยคุณเอาเบ็ดตกปลาใครกลับบ้านปั่นจักรยานเลยมา
<laughs>
Hop on, Upin, and I'll take you
ไป
Let's go
places.
แต่บ้านเราอยู่ไหนไม่รู้
มา อ้าวตรงดาวปะ
โอเคโอเคน่าจะใช่โอเคผมถอยก่อนหุยเริ่มมืดทุกคน
เอออย่างน้อยได้ปลามาหนึ่งตัวว่ะ
อ่ะแม่คงไม่ดุอะแล้วกันนะผมคิดว่า
เออฝีมือเด็กอ่ะ
อย่างน้อยได้โอ้โห โหดูทางกลับบ้านดิทุกคน
อืม
มันน่าขนลุกว่ะ บ้านเราอยู่ทางไหนเนาะ ทางนี้เปล่า
โอ้ยโคตรน่ากลัว
แล้วมันไม่มีคนดงคนเดินเลยเหรอวะ
กลางคืนอ่ะ ใครมันจะมาเดินตอนเนี้ย
โอเค
เฮ้ยไอ้ถนนที่เราปิดไว้ด้วยว่ะ
ไอ้ <laughs> ของเราเองนี่หว่า
เออ
เอา
ไม่
ชนซะงั้น
ไปเองไม่ได้ทั้งนั้น
โอเคไป บ้านของเราหลังสีเขียวนะผมจำได้
ใช่ใช่ใช่มองง่ายมองง่าย ไฟแบบสลัวสลัว
ไหนวะ อ๋อนี่มีไฟยูมีไฟยู
ใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
คุณปั่นมั่วเนี่ย
เหินหน่อยละกัน
เออใช่ปะ
นี่ใช่เปล่า
เฮ้ยเฮ้ยมีสนามฟุตบอลด้วย
อันนี้บ้านใครอ่ะไม่ใช่นี่บ้าน
เฮ้ยไอ้นี่เด็กรวยนี่หว่า
เด็กแว่นโอ้โหดูรถเขาดิ
รวยจัดอะ
รถเขามี2 คันนะ
ข้างๆบ้านมีสนามบอลด้วย
ใช่หรอไปดูดิ
ดูดิ
ทุกคนเดี๋ยวขอดูก่อนนะ
ไม่ต้องโกงกลับไม่ต้อง
เอาแล้วเอาไปไหนวะโอ้โห
กลับบ้านละ วิ่งขวาไปวิ่งขวาไป
ทางนี้น่ากลัวว่ะ
ขวา
นี่เหรอ
ขวา เนี่ยดูดิ เนี่ยโอ้โหเนี่ยสนามฟุตบอลวะอ๋อไม่ใช่
เนี่ย นู่นสนามฟุตบอลนี่ไง
อ๋อ
เอ้ยมีสนามฟุตบอลว่ะ
มีที่นั่งด้วยเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
ดูดิแล้วคุณ
แล้วผม เอาเบ็ดมาทำไมวะเนี่ย
<laughs> ข้างๆทำไมบ้านมันน่ากลัวจังวะคุณดูดิ
โอ้ย
เฮ้ยดูนู้นดิเฮ้ยบ้านร้างเปล่า
เออว่ะ
เฮ้ยไปดูดิกัปตันตามมาดิ
เฮ้ย ล่าท้าผี
เนี่ยเขาเขียนว่าอะไรอ่ะ
อะไรอะ
พีทอะไรอ่ะ
คีปเขาบอกว่าเออให้ปล่อยให้มันเออปิดไว้เถอะ
เฮ้ยไปดูเปล่า
ไปดูดิไปดูดิ
เฮ้ยขนลุกว่ะ
เฮ้ยบ้านผีสิงว่ะอุ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยคนมันมีบ้านผีสิงจริงเหรอวะ
แล้วดูน้ำข้างล่าง
เฮ้ยรออย่าตกไปเข้ามาเดินดีๆ
ตกปลาเดี๋ยวเลยนะ
ไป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 ดูดิ มีอะไรวะ เดี๋ยว
เฮ้ย
บรรยากาศแบบนี้
เฮ้ย
กลับบ้านดีกว่า
ไปยังไม่อยู่แล้วคุณอยู่คนเดียวเลยนะ ไม่ไป
กลับดิเฮ้ยนี่ตัวอะไรอะแมวอะเฮ้ยเรากลับไงอะกัปตัน
โอ้โหแล้วทางอย่างมืดอ่ะ
มืดแล้วว่ะ มืดแล้วว่ะไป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 
อุ้ยน้ำอย่างสวยอะดูดิ
ใครจะสวยก็สวยตอนนี้กลับบ้านคิดถึงแม่แล้วเฮ้ยแล้วแม่ไม่เป็นห่วงเราแย่แล้วเหรอวะ
เออเรากลับบ้านไปโดนแม่ตีจุดแล้วแน่
โดนหวดแน่บอกเลย
เออ
ไปไปกลับ กลับ
มาแล้วไหนบ้านเราวะเปิดแมปก่อนดี
ไม่รู้ เฮ้ยเปิดแมปเดี๋ยวก็กลับไม่ได้อีกหรอกเดี๋ยวกดออกไม่ได้อีกหรอก
อ้าว เออว่ะ
ไปนี่ขึ้นจักรยานมาตามผมมา เดี๋ยวผมดมกลิ่นได้
ลองกินได้
It's always so nice riding around the village.
โอเค
อืม
ทางนี้ไม่น่าใช่ไม่คุ้นเลย ไม่คุ้นไม่คุ้น
ดีชัดดีแล้วเนี่ย
ไม่คุ้นโอ้โห ในอุโมงค์ดูดิ
มืดอ่ะ
โอ้ยมืดจัดเลยทุกคน
โอ้น่ากลัว
หุยขอนอนบ้านเพื่อนได้ไหม <laughs> หุยเรามาเล่นไกลเกินไปปะวะ
<laughs> เออ ไกลจัดอะไกลแบบไกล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 อะ
ไกลมากอะ หรือบ้านเราอยู่ไหนอะ
จำ ไกลจนจะกำจำจำกลับ
แถวนี้ปะวะ
จำทางกลับบ้านตัวเองไม่ได้อะ
หุย
โอ้ย
ไม่ใช่ละ
หยดเลยอะ
ไม่ใช่ละ
โอ้โหยังมืดอะ
เฮ้ย
โอ้ยอุ้ยกะในป่าเลยพ่อว่าจะเข้าป่าเหรอ
ไม่รู้ทุกคนมืดจัดเลยตอนนี้
พ่อแม่งเข้าป่าว่ะ
เฮ้ย